จังหวัดตราดจัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์กุ้งกุลาดำ 2 ล้านตัว นายณรงค์ ธีรจันทรางกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตราด นำประชาชนร่วมกิจกรรมปล่อยพันธุ์กุ้งกุลาดำลงสู่ทะเลหาดบานชื่น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ ซึ่งจังหวัดตราดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลไม้รูด ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งตราด และหน่วยงานในพื้นที่ ร่วมกันจัดขึ้นบริเวณชายหาดบานชื่นอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด นายเกรียงศักดิ์ เผด็จภัย ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งตราดกล่าวว่า การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการเพิ่มทรัพยากรสัตว์น้ำชายฝั่งตามชุมชนและท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมและคืนความสมดุลสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ ภายใต้งบยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด ทั้งนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ โดยการเปิดโอกาสให้ประชาชนและชาวประมงพื้นบ้าน มีโอกาสร่วมกันเพิ่มทรัพยากรสัตว์ป่า โดยการเปิดโอกาสให้ประชาชนและชาวประมงพื้นบ้าน ได้มีโอกาสร่วมกันเพิ่มทรัพยากรสัตว์น้ำชายฝั่ง เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับประมงพื้นบ้าน ในการใช้ประโยชน์จากสัตว์น้ำที่เพิ่มขึ้น รวมทั้งรายได้ที่เพิ่มขึ้น สำหรับการปล่อยพันธุ์กุ้งกุลาดำในครั้งนี้ ทางศูนย์วิจัยดำเนินการจัดหาพันธุ์กุ้งกุลาดำจำนวน 2 ล้านตัว เพื่อนำมาปล่อยยังหาดบานชื่น และนำลงเรือไปปล่อยกลางทะเลณหาดบานชื่นด้วย